172คู่ต่อกร27กับ175แต่ดอก โจนาธานก็ไม่ทำสังเกตดูว่ามวยทางช่อง8นั้นไม่ต้องบิ้วนานกรรมการไม่มีการบ่นนะครับ พึมพำพึมพำครับชกหน่อยชกหน่อยไม่มีแล้วครับดูครับ คุยกันก่อนขึ้นเวทีเรียบร้อยครับต่อยแบบไหนครับต่อยแบบไหนต่อยแบบไหนโอ้
เอายังไงครับแม่ยืนนิ่งโอ ยร่วงแล้วครับ
้
โอ้ไปยืนรับนี่ก็โดนสิครับแบบนี้
ไหวหรือเปล่าครับ แม่
ยืนขึ้นมาได้ครับยังงงๆครับ
โอ้ต้องชมครับต้องชมโจนาธานครับพร้อมที่จะสู้นะครับ
แม่ไม่ได้อยู่ในดงอะไรก็ยืนงงได้ครับตอนนี้ครับโจนาธานเฟอร์เรล่าครับ โอ้พายุเข้าบราซิลเลยครับน้องโอลุยแหลก
เอาครับ ครับ
โอ้ยระวังครับระวัง
ข้อสำคัญครับต้องจ่ายคืนเร็วๆครับ
หันมาไงตีเข้าหน้ายังไม่ถึง กาต้องยกสูงเลยครับโจนาธานเฟอร์เรล่าครับอ้าวโดนอีกแล้วครับ โอ้โหตกใจครับลื่นเลยครับน้องโอ ต้องมาเอาคืนเลยครับยกนี้ครับโจนาธานเฟอร์เรล่าครับยกที่แล้วโดนนับไปเนื้อตบซ้าย ทางเลือกไม่เยอะครับโจนาธาน
ครับ มีศอกตั้งมีศอกสะบัดเข้าไปนะครับโจนาธาน พยายามจะแก้หมัดของน้องโอครับ
ยกกาสูงๆครับเดินเข้าไปครับกาชวนทะเลาะครับ ศอกงัดโอ้โหเข่ามาเข่าตาม โอ้โหแข้งขวาฝัง
เดี๋ยวดูว่าโจนาธานจะ
แหม่
ตบซ้ายแทงขวาตบขวาแทงซ้ายครับ
อย่าบุกเพลินนะครับโจนาธานเฟอร์เรล่า ลุยแหลกแล้วครับตอนนี้โจนาธานเฟอร์เรล่า
พยายาม ตัดซ้ายเอาครับ
ตัดลำตัว
ต่อยหน้าอาจจะ ไม่สะดุ้งลองเคาะสีข้างดูบ้างครับ ครับพยายามจะแลกเหมือนกันครับโจนาธาน
โอ้โหโดนหมัดหน้า หมัดซ้ายครับโอ้โหไปเลยครับลูกนี้
เอา คว่ำเลยครับ แม่ ไม่ต้องนับแล้วมึงครับโอ้โหเจออะไรเข้าไปครับ แม่ต้องประคองปีกเลยครับดักแม่นๆทีเดียวครับแม่เล่นเอาตัวเองเลือดกำเดาทะลักไปเหมือนกันครับน้องโอ พี่หมอเกิดอะไรขึ้นครับดูครับโดนอะไรเข้าไปครับ โอ้โห ตบซ้ายครับแล้วดูท่าหล่นครับโอ้โห หน้าฟาดกับพื้น สปริงเด้งขึ้นมาอีกทีครับแม่
ครับ น้องโอสอยิ่งเจริญการช่างครับน็อกโจนาธานเฟอร์เรราไปได้ในยกที่2